เรามาฝึกท่า Diamond Push Up ครับ เราจะฝึกแบบไม่ fail นะครับ ฝึกแบบ Maintain นะครับ แค่กระตุ้นอย่างเดียวนะครับ เราจะมาดูเทคนิคกันนะครับ ก็คือเราให้เราวิดพื้นนะครับ ท่า Diamond Push Up นะครับ วิดพื้นมือทำเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ก็คือสามารถก็คือทดเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับ เราไม่ได้ฝึกให้มัน fail ไม่ได้ฝึกให้ทำลายเส้นใยนะครับ เป้าหมายเราก็คือไม่ต้องเพิ่มขนาดเซลล์กล้ามเนื้อครับในร่างกายบริบทของผมครับผมจะฝึกประมาณรู้สึกว่า 80% ผมฝึกให้ได้แบบให้มันใกล้ที่จะ fail นะครับ 80% นะครับใกล้จะ fail เราจะไม่ให้อัดให้หมดแรงนะครับ ถ้าอัดหมดแรงเราจะหน้าขมำครับเราจะพักแค่ 20 วินาทีนะครับ พอครับพักถึง 20 นาทีปุ๊บ เราก็จะกลับมาทำก็คือเซตต่อไปครับ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ 5 เซต 10 เซตอะไรก็บ้าวางไปครับ เราก็คือเป้าหมายเราแค่กระตุ้นระบบประสาทแค่ maintain ครับไอโปรแกรมนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ว่าไม่ได้ออกกำลังกายมานาน เป็นเดือนอะไรแบบเนี้ยก็ฝึกให้กระตุ้นกระตุ้นครับ ไม่ต้องฝึกให้มัน fail นะครับเขาจะฝึกแบบนี้เลย คือนี่คือแนวทางคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายมานานครับเขาก็จะฝึกแบบนี้แหละครับ ก็คือมันดีไซน์ได้หลายแบบนะครับ มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาบอกก็คือเชิงลึกๆครับว่า เอ๊ะ วิธีการขั้นตอนมันมีการฝึกยังไงครับ เอาหลักๆนะครับ มันก็จะมีพวกการฝึกแบบก็คือ hypertrophy ครับ แบบนักเพาะกายนะครับ ที่เราฝึกอะไรคนใหม่ที่ฝึกนะครับ ก็8ถึง12 ครั้งนะครับ จนหมดแรงครับครั้งที่ 12 นะครับ แล้วก็เราจะมีการฝึกแบบ strength training ครับ strength training เราจะใช้สำหรับคนที่ฝึกมาได้สักพักแล้วนะ คนที่แบบว่ามีพื้นฐานแน่นแล้วนะ คือเป้าหมายก็คือต้องการแค่ก็คือฝึกแบบพวกแรงระเบิดครับ เช่นก็คือนักกีฬาที่ไปฝึกแรงระเบิดอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่คุณจะต้องมีพื้นฐานก็คือกล้ามเนื้อระดับหนึ่งครับ เขาจะฝึกกันประมาณ ก็คือบางรายงานก็3-5 ครั้งก็ไอ้5-6 ครั้งอะไรก็ว่าไปก็มันอยู่ rate ประมาณนี้ครับหมดแรงครั้งสุดท้ายพอดีครับ แล้วรูปแบบสุดท้ายครับ มันเหมาะกับเรามากที่สุดนะครับ ก็คือรูปแบบของ endurance นะครับ endurance ก็คือการฝึกความทนทานของกล้ามเนื้อนะครับ คุณจะต้องฝึกย้ำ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 ผมยกตัวอย่างนะครับ ก็คือเหมือนกับวิดพื้นนะครับ คุณก็ฝึกอยู่นั่นแหละครับฝึกจนหมดแรงปุ๊บอ้าวแล้วคุณก็พักสมมติพักหนึ่งทีก็ใส่กันอีกใส่ให้หมดแรง ฝึกแบบนั้นแหละครับ ฝึกย้ำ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 แบบนั้นนะครับท่าหนึ่งเป็น10เซตอ่ะ ผมบอกเลยว่ามันถึงจะพัฒนาครับ คนใหม่ครับให้ไปก็คือไม่ต้องใช้น้ำหนักน้อยนะครับ ให้ใช้เรื่อง bodyweight เนี่ยคุณฝึกได้เลยครับ วิดพื้น dip แบบนี้ครับ มันจะทำให้คุณมี ก็คือกล้ามเนื้อที่มีความทนทาน endurance ครับ พอ3เดือนแรกอะผมยกตัวอย่างนะคุณปรับโปรแกรมเพราะว่าเดือนแรกคุณเริ่มที่จะแน่นเดือนที่ 2 มันจะเริ่มแน่นเป็นเรื่องปกติครับเหมือนคุณฝึกท่าวิดพื้นเดือนที่ 2 แน่นเอาคุณสามารถถ่วงหาน้ำหนักก็คือสมมุติว่าเดือนแรกอะคุณวิดพื้นก็คือยังไม่ถึง 20 ผมแค่ยกตัวอย่างนะ เดือนที่ 2 ปุ๊บคุณวิดพื้นก็คือ maximum เกิน 20 ไปแล้วครับ พอเดือนที่ 3 ปุ๊บคุณจะต้องปรับโปรแกรมนะ switching ครับให้คุณหาน้ำหนักมาถ่วงท่าวิดพื้น ให้มันหมดแรงครั้งที่ประมาณ 8-12 ครั้ง หรือว่า 10-15 ครั้งก็ได้ครับ ให้มันอยู่ระหว่าง 8-15 ครั้งนะครับ แต่ผมจะแนะนำให้ฝึกประมาณ 15 ครั้งกำลังดีนะครับ เพราะว่ามันจะได้ความแข็งแรงครับ hypertrophy และความทนทาน endurance ครับสองอย่างนะครับ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปฝึกกันดูครับ นี่เทคนิคแบบคนไม่ได้ออกกำลังกายมานานนะครับ การฝึกในรูปแบบของ maintain นะครับเนี่ยร้อยแรงครับ